เอามาเบิ่งการขั่วข้าวคั่วเนาะ บ่เออ ยังค่าขั่วข้าวคั่วอยู่เดี๋ยวจะไปหายดอก เออเอาจะถุง จ้าจ้า ขอบคุณค่ะจ้าจ้าบ่เป็นหยัง จ้า บ่จ้า อยากเพิ่นมาซื้อให้ถุงเพิ่นว่าเนื้อถุงแซ่บ จ้ามาเบิ่งข้าวคั่วต่อเนาะอ่ะใกล้จะได้เวลาละ สิพาตำแล้วได้บาดนี้ ในส่วนข้าวคั่วนี่จะใส่ข้าวเหนียวด้วยจ้ะใส่ข้าวเหนียว บ่ได้ใส่ข้าวเจ้าด้วยจ้ะ จะใส่ข้าวเหนียวเอา ใส่ข้าวเหนียวตัวนี้จะเป็นข้าวดอเตี้ยบ่แม่นข้าวกอขอ เพราะว่ากินข้าวดอเตี้ยก่อนจั่งสิได้กินข้าวเหนียว แต่ว่ายังบ่ทันดำคัก เพราะว่ามันออกตัวนี้ทางนี้แสงบ่ดีปานใดเนาะเดี๋ยวใหญ่ให้เบิ่งทางใหม่ ว่า พอแล้วล่ะ การขั่วข้าวคั่วก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ10กว่านาทีพู้นล่ะจ้ะ10น่าสิเป็น10เลยจ้ะ แต่ในส่วนของพี่ขั่วบ่หลายเพราะมันสิบ่เหิง เราก็เอาไว้ใส่ลาบปลาลาบเป็ดลาบไก่ เมนูลาบเมนูก้อยพวกข้าวคั่วนี่ก็จะใส่ เห็นแล้วบ่จ้ะสีดำก็มีแล้วผสมมาแล้ว เราก็สิคนไปเรื่อยๆเลยจ้ะ คนเบิ่ง เห็นแสงบ่จ้ะ เห็นชัดเจนแล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่เห็นหน้าตาพี่นาลีดอกคลิปนี้ ส่วนมากก็สิพาเฮ็ดบ้านๆเฮานี่ล่ะ ว่าวิถีชาวบ้านเฮาเฮ็ดแบบใดแหน่ก็สิเป็นการถ่ายทำไปแบบจั่งซั้น ก็สิส่วนมากก็เป็น ถ่ายทอดชีวิตเจ้าของเองที่ว่าเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ มื้อนี้คั่วข้าวคั่วเพื่อสิใส่ก้อยปลาเพิ่นได้ปลานวลจันทร์มาให้ เพิ่นตึกจากหนองสาเนาะ เพิ่มความหอมให้รสชาติ ในการทำอาหาร รออีกแป๊บหนึ่ง ก็ได้ตำแล้ว ใกล้จะดำแล้ว ถ้าเป็นงานนี่เพิ่นสิใส่เครื่องปั่นเอาแต่วันนี้นี่คั่วด้วยถ่าน ตัวนี้คั่วด้วยถ่านเนาะ หลังจากเขาคั่วแล้วเนาะเขาสิพามาตำได้บาดนี้พาตำได้บาดนี้ สีก็งามแล้วสิตำ อ่ะมาเบิ่งวิธีการตำเลย แต่ว่าตำเราต้องตำตอนร้อนๆเด้อจ้ะข้าวคั่วมันจั่งสิแหลกไว เวลาตำ ตำแล้วเราจั่งสิเก็บเข้ากระปุกไว้ใช้งานเนาะ การเฮ็ดข้าวคั่ว ตำก็ต้องเป็นจังหวะจะโคนนะ ถ้าใส่เครื่องปั่นก็คราวเดียวแล้วจืดจืดคราวเดียว นี่บ่มีเครื่องปั่นคือเขา แต่เขาบอกว่าเครื่องปั่นกับการตำนี่การตำจะหอมกว่ากันเลยจ้ะ การตำข้าวคั่วนี่จะหอมกว่าแบบปั่น เพราะว่ามันได้กระตุ้นเม็ดข้าวกระตุ้นอันนี้ให้มันแตกความหอมมันก็สิออกมันสิแตก อิหยังก็สู้แบบ เก่าๆบ่ได้ดอกจ้ะ กะส่ำการหุงข้าว สังเกตเบิ่งโลดการหุงข้าวหุงข้าวในหม้อไฟฟ้ากับหุงข้าวหม้อดินนี่สิหอมต่างกันในหม้อดินนี่สิให้ความหอม มันสิเกิดความแตกต่าง นี่ก็คือกันจ้ะหอม เพราะว่าตำเองกับมือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการ ตักใส่กระปุกได้บ่านี่ จากกระปุกจะใส่กระปุกได้บ่านี่ ใส่ช้อนใหญ่ใส่ช้อนเล็กเอา ตัก ถ้าเป็นงานใหญ่ๆนี่โอ้เขาก็สิรวมคน รวมพลกันเฮ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดฝาไว้ เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย ก็ใส่ได้เรียบร้อยจ้ะ ข้าวคั่ว เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อย